ฮัลโหลพี่โบ๊ทว่าไงพี่ จะเอารองเท้าที่ทำความเร็วใหม่อ๋อพี่จะทำสถิติใหม่เหรอ ได้พี่เดี๋ยวผมดูให้ตอนนี้ผมอยู่หน้าเนี่ย หน้า Rev Runnr โอเคครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ Rev Runnr กันอีกแล้วนะครับเพราะว่าพี่โบ๊ทอยากจะได้รองเท้าสายวิ่งสาย speed เดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่เขากัน บอสสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่ง
ครับผมดีครับ
พี่โบ๊ทพี่ชายผมเขาฝากมาเขาอยากได้รองเท้าแบบที่แบบสาย
ครับ
speed
สาย speed
เพื่อจะทำแบบ record ของเขาใหม่
ทำ record ใหม่
มีตัวไหนแนะนำไหม
จริงๆเราจะมีของ HOKA อีกเช่นเคยครับที่จะแนะนำใช่ครับ
ของ HOKA ครับ
ชื่อรุ่น RINCON 2 ครับ
RINCON 2
เป็นตัวใหม่ที่ support ดี แล้วก็เน้นซ้อมทำความเร็วหรือเน้นทำความเร็วด้วยครับผม
ฮะ สาย speed เลย
เหมาะกับสาย speed ซึ่งน้ำหนักก็จะเบากว่าตัว Clifton 7 ที่เคยลองไป
ฮะ
แต่ว่าโฟมก็จะมีความเด้งความ response มากกว่า
ก็คือเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะต้องแบบ
ทำความเร็วเลยครับผม
ทำความเร็วอย่างเดียว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับว่าตัว RINCON 2 เป็นยังไง
ได้ครับ
ครับไป
เชิญครับ นี่ฮะ
สวยงาม
ครับ
โอ้
RINCON 2 ตัวเนี้ยก็เหมือนที่บอกครับตามชื่อเลยครับ
ลอง
RINCON 2 ตัวใหม่ เป็นตัวที่อัปเดตจากตัวเก่า Rincon ก็เปรียบเสมือนกับ เหมือน Clifton นะครับที่เป็น
ฮะ
เขาเรียกว่าเป็น popular ของแฟนๆ HOKA อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ Clifton ก็คือ Clifton จะเป็น Daily Trainer หรือ Easy Run RINCON ก็จะเน้น Fast Trainer หรือซ้อมทำความเร็วหรือทำความเร็วใช่ครับน้ำหนักที่เบากว่าหน้าผ้าก็จะเป็นแซนด์วิชเหมือนกันแต่เหมือนจะบางกว่าเบากว่า
มีน้ำหนักที่เบากว่า ฮะ สัมผัสได้เลยว่าน้ำหนัก
ใช่ครับ แล้วก็มีการปรับลายของหน้าผ้าจากตัวแรกอย่างเงี้ยครับนิดนึง
เบามาก ฮะ แล้วสีมีกี่สีฮะ
มีหลายสีมากๆมีหลายสีมากๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับ
หลายสีมากๆ
แต่ต้องบอกก่อนว่า Rincon เนี่ยเราจะไม่มีหน้า Y
อ๋อ
มันจะมีหน้าปกติอย่างเดียวใช่ครับผมซ้อมทำความเร็วทรงของเราอาจจะเพรียวหน่อย
หน้าปกติหน้าเดียว ฮะ เดี๋ยว
นะครับ
ผมขอลองแทนพี่โบ๊ทก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับยินดีครับผมลองดูครับ
ได้ครับ เบามากแค่ใส่ก็รู้ว่าเบาอะ
เบามากๆครับ
แต่ก็ใส่สบายนะ
สบายครับแต่
ไม่
มันไม่โดนตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ด้วยใช่
ต้องลองวิ่งดูเดี๋ยวจะได้รู้ความแตกต่าง
เป็นเล่นเป็นเล่นไปแต่เผอิญเราไม่ใช่สาย speed <laughs> ลองดูเดี๋ยวเราจะมาลองเจ้า
ลองดูครับลองดู
RINCON 2 ตัวใหม่กันดูนะครับ ตัวนี้เบากว่า
เบาใช่ไหมครับรู้สึกความรู้สึกเบาความเบา
เบากว่าชัดเจน เบาครับ หายใจก่อน <laughs> ผมว่า มันมีความต่างกับตัว
Clifton
ต่างเลยนะ คือต่อให้บอกว่าผ้าใช้คล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกันใช่
ผมว่าอันนี้บางกว่า
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีคล้ายๆกันที่บอกว่าเป็น Sandwich Engineer Mesh เหมือนกัน
มันไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ว่ามันสัมผัสพอวิ่งความเร็วแบบเบอร์
เวลาวิ่ง
10อย่างเมื่อกี้
ครับ ในความเร็วที่สูงขึ้น
มันจะรู้ ใช่
ความแตกต่างของสองรุ่นนี้จะเห็นได้ชัดมากขึ้น
พี่โบ๊ทอะสาย speed อะ ตัวนี้เลยครับ สาวกสาย speed อยากทำ new record ก็ Rincon แต่ถ้าสายหมูก็ต้องตัวก่อน
ทั้ง Rincon และ Clifton นะครับ ราคาเท่ากัน 4,990 บาท ถ้าสมาชิก REV ลด 10%
แล้วถ้าการจะสมัครสมาชิกนี่ต้อง
ซื้อครบ 5,000 บาทครับ
ซื้อครบ 5,000 บาทดังนั้นก็
ใช่ครับได้สมัครสมาชิกฟรี
ถือว่าคุ้มฮะผมว่า
คุ้มครับ ในราคาที่ผมว่า
ตัวนี้คุ้มนะ
5,000 มีทอนเนี่ย ใน rate นี้ผมว่าคู่นี้คุ้มมากๆ ยังไงแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่า อยากให้ทุกลูกค้าทุกท่านที่สนใจรองเท้าคู่ไหนก็ตาม อยากให้มาลองก่อน เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราจะได้รู้กับตัวเราเองว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
เพราะว่าหนึ่งพอได้ลองแล้วได้รู้
งั้น
feeling
ฮะ
สองเรื่องไซส์
ถ้าไม่รู้จะไปลองที่ไหน
มาที่ Rev Runnr ครับ มาที่ Rev Runner
ลองที่ Rev Runner ครับ
ครับผม
สุดยอดฮะเดี๋ยวจะได้กลับไปรายงานพี่ชายผม
ได้ ตัว Rincon เนี่ยเหมือนอย่างที่บอกไปในตัว Clifton เราก็มีใน TK Pack เหมือนกัน
ฮะ
สีก็เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันนะ
ได้ครับลอง
ว่าสีมันจะเป็นประมาณไหน นี่ ใน TK Pack ตัวนี้เป็น RINCON 2 นะครับ ในทั้ง 5 รุ่นที่มีในของ TK เนี่ย
ฮะ
ผมชอบ Rincon กับ Clifton 8 ที่สุด
โน้ต
อย่าง Clifton เองก็สวย ซึ่งเอาจริงผมว่าสวยทุกคู่เลย
ใช่
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ TK Pack ของเรานะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบสีนี้เป็นสีที่คุณแฮมลองก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ได้ ใช่
ใช่ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้าน
จัดไป
Rev Runnr นะครับ หรือสอบถามได้ทาง inbox แฟนเพจต่างๆของ Rev Runnr
ได้ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๊อปมาก
ยินดีมากๆครับผม
ครับแล้วถ้ามี ความสงสัยหรืออะไรจะกลับมาหาใหม่
ยินดีได้เลยครับ
ได้วันนี้ก็ลาไปก่อน
ได้ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวไปธุระต่อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ